พอดีเมื่อ วันสักวันพฤหัสที่แล้วได้คุยกับคุณหมอเนาะจิตแพทย์ <laughs> ส่วนตัวก็เลิกยาหยุดยาหมดแล้วค่ะอาจารย์แล้วก็
เราติดยาเหรอ
<laughs> ยาซึมเศร้าที่เป็นเคย
อ๋อ
<laughs> อาจารย์
<laughs> เขาบอกว่าเลิกยาหมดแล้ว
<laughs> ก็
มันพูดเหมือนแบบว่าแบบเคยติดยามาก่อนอะไรเงี้ย
เขาก็ถามว่ารู้ตอนนี้ก็รู้สึกยังไงทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็บอกว่าก็มาฟังธรรมมาอะไรอยู่กับอาจารย์
อืม อืม
บ่อยๆแล้วเขาบอกว่าก็ดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่
อืม
มันพอเราเลิกยามันอารมณ์ที่มันเคยนิ่งๆเฉยๆเหมือนแบบเราวางได้ทุกอย่างมันก็จะเริ่มกลับมาแบบ หงุดหงิดได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ความเศร้าที่มันเคยหายไปมันก็บางทีถ้า พูดถึงเรื่องอะไรที่มันเศร้ามันจะเศร้าง่ายกว่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกนะก็คุยให้คุณหมอฟังคุณหมอก็
อืม หมายถึง ไม่ได้กินยาใช่ไหมช่วงนี้อ่า
ใช่ใช่เขาก็จะอารมณ์ที่มันเคยนิ่งๆแบบ มันก็จะเริ่มมาเหมือน เรากระทบอะไรนิดนึงก็จะเริ่มรู้สึกแบบใจเราขุ่นมัวได้ง่ายแต่ก็รู้ตัวนะคะอาจารย์แต่ก็วางแต่ก็มีความรู้สึกว่าคุณหมอเขาบอกเรา
อืม
แล้วคุณเล็กรู้สึกยังไงหมายถึงว่าไปปฏิบัติธรรมแล้วอะไรเงี้ยก็อยากเป็นคนดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่ในความรู้สึกดีอ่ะเราก็มีความว่า เราก็กลัวระแวงว่าเราจะไม่ดีไหมบางทีเราสิ่งที่เราแสดงกับคนที่นี่อะไรเงี้ยเราก็
อ่ะสรุปเราแสดงเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs>
<laughs> คือตัวเหมือนเราว่าเราก็ไม่ได้แสดงแต่เราก็กลัวว่า
จะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่ดีพออะไรอย่างนี้เหรอ
เราอะตัวเรารู้สึกว่าเราดีพอหรือยังที่คนอื่นชมเราหมายถึงว่าเรารู้สึกกับเราว่าเราคนดีอะแบบคุณเล็กน่ารักคนเล็กสดใสนะอะไรเงี้ย
ใช่ อืมอืมอืม อืมอืมอืม เนี่ยมันเริ่มคาดหวังแล้ว
ไม่ใช่ มันก็บอกว่าบอกไม่ถูกนะคะแต่
ใช่เราเริ่มคาดหวังแล้วว่าคาดหวังตัวเองนี่แหละว่าต้องดีเหมือนที่คนอื่นเขาพูด
ใช่มันก็เลยรู้สึกเหนื่อยๆอยู่ข้างในเหมือนกันว่าแบบเราแล้วเราจะทำยังไงให้มันแบบ
ถ้าคนอื่นพูด ใช่ เอาแบบอาจารย์สิ คนอื่นชมว่าอาจารย์ดีจะต้องดีอย่างนั้นจะต้องไม่เสื่อมอย่างนี้แต่กูทำให้แม่งเสื่อมไม่เห็นหมดทุกอย่างเลย มันบอกว่าอาจารย์ต้องน่านับถือกูทำให้มึงไม่น่านับถือ ไม่ได้หมายความว่าให้กูเล็กทำแบบนั้นแต่ให้ทำความรู้สึก
ทำความรู้สึกใช่
ทำความรู้สึกว่า กูไม่เห็นจำเป็นต้องมาแบกทุกคนไว้ในใจตัวเองเลย ใครจะคิดยังไงกับเราก็ปล่อยเขาไปถ้าอาจารย์แบกอาจารย์หนักกว่าคุณเล็กเยอะ เพราะอะไรอาจารย์จะเอาทุกคนมาทับไว้สังเกตตอนที่อาจารย์โดนดราม่าไหมทำไมอาจารย์ไม่เครียดทำไมอาจารย์ไม่เศร้าหรือทำไมอาจารย์ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองต้องเปลี่ยนอะไรเยอะแยะเพื่อใครหรือต้องแบบว่าเฮ้ยเขาคาดหวังกับเราว่ะ ต่อไปนี้อาจารย์จะเปลี่ยนตัวเองนะเพราะทุกคนคาดหวังกับอาจารย์ หลังจากนี้อาจารย์จะเปลี่ยนตัวเองให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจแบบที่ตัวคนคาดหวังอาจารย์จะทำแบบที่ทุกคนคาดหวังเลยจะยอมพร้อมรักษาความคาดหวังนี้ไว้มันจะกดดันตัวเอง แต่ในเมื่ออาจารย์เป็นของอาจารย์แบบนี้อ่ะ แม้มันจะยังไม่แสดงออกมาทั้งหมด แต่มันแสดงออกมาเรื่อยๆมันก็คือตัวเราอะ สุด
มันเป็นความรู้สึกกลัวอยู่ข้างในว่า
ถูกต้อง
มันก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดยังไงกับตัวเองดี
ไม่ต้องกลัวก็อย่างที่อาจารย์บอกนี่ไงว่าไม่ต้องกลัว ใครเพราะที่คุณเล็กกลัวเพราะคุณเล็กรู้สึกว่า คนจะมองเราหรือเราจะทำเนี่ยมันเป็นความรู้สึกอาการซึมเศร้าหนึ่งที่มันรู้สึก กลัวตัวเองทำให้คนอื่นผิดหวัง ในตัวเองมันเป็นหนึ่งในอาการซึมเศร้า เราคาดหวังเราไม่รู้สึกแบบเราแค่เห็นคนอื่นอยากให้คนอื่นได้ดีอ่ะ ถ้าเราช่วยเขาแล้วเขาไม่ดีอย่างที่เราช่วยเขาเนี่ยเราจะรู้สึกแย่แล้วว่าทำไมเราช่วยเขาไม่ได้ มันกลับกลายเป็นโทษตัวเองอ่ะ แล้วถ้าคนอื่นชมเราว่าเราเป็นคนดีเรานิสัยดีเราดูแลแล้ววันหนึ่งถ้าเราเลิกทำล่ะ แล้วสุดท้ายแล้วคนอื่นจะมองเราเหมือนเดิมอยู่ไหมมันเริ่มคิดไปหมดเพราะอะไรความกังวลมันเกิดขึ้น อาจารย์ถึงพยายามสอนว่าอย่ามัวแต่ไปกังวลถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะอนาคตมันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะจะไปสนใจมันทำไมต่อให้วันหนึ่งข้างหน้าอนาคตมันเกิดขึ้นจริงก็ไม่ต้องสนใจ
มันกลัวว่าเราแบบข้างในเราไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะเรากลัวว่าเรากลายเป็นคนเสแสร้งหรือเปล่า
อ๋อถูกต้องอยู่แล้ว มันถูกต้องว่าเราไม่ได้เป็นคนดีจริงๆมันไม่มีใครดีจริงๆหรอก มันไม่มี เพราะต่อให้เราดีที่สุดคนก็ยังมองว่าเราชั่วถ้าเราทำดีกับเขาไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ มันเรียกไม่ได้เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วคุณเล็กจะไปนั่งมองคนอื่นว่าเราต้องดีในสายตาคน100 คน ทุกคนต้องคิดดีกับเราถ้ามีคนคิดไม่ดีกับเราสักคนหนึ่งเฮ้ยเราทำไม่ดีในสายตาเขาหรือเปล่าวะ
จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังกับคนอื่นแต่ตัวเองอะกลับรู้สึกแบบนั้น
นั่นแหละความหมายเดียวกันเราคาดหวังกับตัวเราเองว่าต้องเป็นไปอย่างที่เขาคิด แต่ทีนี้เราจะไปตามความคิดของทุกคนได้ยังไงอ่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าติดดีไหมมันเป็นมัน
ถูกต้องนี่แหละอาการติดดี มันติดความดีว่าตัวเองต้อง perfectionist ตลอดเวลาคล้ายๆลูกตัวเองเหมือนกันนะความเป็นจริงแล้วอ่ะ คุณเล็กรู้ไหมว่าตัวเองก็มีความเป็นเหมือนลูกเหมือนกันแต่ความเป็นเรามีวุฒิภาวะคือเราเป็นผู้ใหญ่
ใช่ใช่
เราจึงควบคุมอารมณ์ตัวเองนะได้ดีกว่าลูกแต่ลูกมันควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะมันยังไม่โตไงมันก็เลยพยายามจะแสดงออกมาให้เราเห็นเพื่อเรียกร้องความสนใจแต่คุณเล็กแค่ไม่มีอาการเรียกร้องความสนใจเพราะไม่รู้จะเรียกร้องจากใคร เรียกร้องจากลูกไม่ได้เพราะลูกมาเรียกร้องจากเราแล้วไงแต่ถ้าคุณเล็กเรียกร้องจากใครได้เราจะเรียกร้องจากคนนั้นอดีตตอนนั้นไม่อาจจะไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เป็นภาวะซึมเศร้าเพราะยังมีสามีอยู่ แต่ถ้ามีสามีสมมุติว่าถ้าเป็นซึมเศร้าเพราะเหตุอื่นแต่มีสามีคุณเล็กจะเรียกร้องจากสามีตัวเอง เพราะเป็นคนที่เราสามารถเรียกร้องได้แต่คนอื่นมาเรียกร้องไม่ได้ไง แต่ตอนนี้มันไม่มีใครที่เราเรียกร้องได้เลยมันเป็นข้อดีนะ อย่างน้อยที่สุดเรากำลังฝึกตัวเองให้เป็นผู้ใหญ่ มากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมเราไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัว เรามีคนแบกภาระเหล่านี้แทนเรา แต่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วเพราะเราเป็นแม่เป็นผู้ใหญ่คนเดียวเป็นอาวุโสคนเดียวในบ้านที่ต้องดูแลลูกสองคนแม้ลูกคนโตจะเป็นคนไปทำงานนอกบ้านแล้วดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแต่ความเป็นจริงลูกก็ยังพึ่งจิตยังพึ่งเราอยู่ดี ยังเป็นเหมือนลูกแง่ติดเราอะสุดท้ายเราก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวมันไม่แปลกที่เราจะยึดโยงกับความคาดหวังนี้ว่าเราต้องเป็น perfectionist เนี่ยเพื่อลูก เราต้องเป็นแบบอย่างให้ลูกเราต้องไม่ผิดพลาดเพื่อลูก พอเวลามันติดชินกับลูกเพราะเราอยู่กับลูกทุกวันเนี่ย
ใช่
ชินมันก็เลยติดไอ้ชินตัวเนี้ยออกมากับสังคมภายนอกเพราะเราไม่เคยออกมาสังคมภายนอก พอเวลาเราออกมามันก็เลยติดเอาความเคยชินตัวเนี้ยออกมาใช้กับคนอื่นด้วย มันก็เลยเป็นความคาดหวังของตัวเองที่คาดหวังกับตัวเองไปถึงคนอื่นด้วย มันก็เลยกลายเป็นกดดัน ถ้าอยู่บ้านเฉยๆจะกดดันเฉพาะลูกแต่ออกมาข้างนอกมันเริ่มกดดันคนอื่นด้วยแล้ว ทีนี้มันเลยกลายเป็นสะสมความกดดันมันก็เลยบีบคั้นตัวเอง พอเวลาเกิดความบีบคั้นตัวนี้มันก็เลยเกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ ความรู้สึกทุกข์ร้อนเลยเกิดขึ้น วิธีการเคลียร์ตัวนี้ทำยังไงไม่ต้องคิด วิธีการช่วงที่เรากินยาเราทำยังไงเราพยายามทิ้งความคิดนี่คุณเล็กบอก
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าเราทิ้งความคิดได้ไม่ได้เกี่ยวกับยา แต่ยามันอาจจะช่วยปรับสมดุล ในเคมีในสมองบางช่วงเวลาเท่านั้นเอง แต่เราต้องฝึกปรับสมดุลด้วยตัวเราเอง โดยไม่พึ่งพาอาศัยยาเราจะพึ่งพาอาศัยยาไปตลอดชีวิตไม่ได้ สิ่งเดียวที่จะเยียวยาเราได้ดีที่สุดคือจิตและใจ เพราะสุดท้ายแล้วเราอุตส่าห์มาฟังธรรมเราก็ต้องทิ้งอารมณ์ให้ได้เหมือนเดิมอาการหงุดหงิดเห็นทันเป็นเรื่องดีแล้วต้องรู้ตัวว่าเฮ้ยกำลังหงุดหงิดนะหงุดหงิดทำไมอ่ะเราไปคาดหวังอะไรอ่ะวางดิเราก็วางสุดท้ายเวลาเราเริ่มคิดได้อารมณ์มันดับลงไหมดับลงแล้วแต่จะหงุดหงิดเร็วนะหงุดหงิดเร็วอะไรกระทบปุ๊บมันปี๊ดเลยไม่ใช่เรื่องผิดปกติเป็นเรื่องปกติแปะ
บางทีมันกับลูกน้องเนี่ยบางทีไม่ได้ดั่งใจก็จะรู้สึกเลยว่าเราอะแบบ
ใช่
โมโหขึ้นง่ายขึ้นเลย
อาจารย์ก็เป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นนะจริงๆคนปฏิบัติเป็นเรื่องปกติ จริงๆไม่ใช่เพราะว่าเราโกรธง่ายขึ้นนะเราโกรธอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยเห็น
อ๋อ
แต่ตอนนี้เราเห็นมัน แปลว่าเราฝึกตัวเองดีขึ้นแต่เราเริ่มอะไรไม่พอใจ เพราะอะไรมันเห็นโกรธตัวเองไงมันเลยเริ่มไม่พอใจว่าเฮ้ยเมื่อก่อนไม่เป็นแต่ความเป็นจริงเมื่อก่อนเราเพลิน
ใช่
มันเพลินไปเราไม่เห็นอารมณ์ตัวเองหรอกแต่พอเราไม่เริ่มเห็นเฮ้ยทำไมตัวเองโกรธง่ายจังวะมันเริ่มรู้สึกผิด
ใช่ใช่จะรู้สึกอย่างนั้นตลอด
ใช่มันเริ่มรู้สึกผิดแต่ความเป็นจริงอารมณ์เดิมแต่แค่เรามีสติมากขึ้น แต่เราดับอารมณ์ได้เร็ว การเห็นตัวเองแบบนี้ดีแล้วแล้วเล็บเร่งในการที่จะขวนขวายในการเอาอารมณ์ขุ่นมัวเหล่านี้ออกจากตัวเราเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ แล้วต้องฝึก ที่คุณเล็กบอกว่าอาจารย์นั่งสมาธิมันไม่ใช่คุณเล็กอะ เดินจงกรมไม่ใช่คุณเล็กอีกหน่อยอาจจะต้องปรับไปทำ อย่างเช่นเริ่มแรกๆเนี่ยไม่ต้องนั่งสมาธิมันยาก วิธีการสวนที่บ้านมี เดินแปลงผักก็ได้ตอนเย็นก็ได้ตอนกลางคืนก็ได้ว่างๆหลังกินข้าวเย็นก็ได้ทำเป็นเดินรีแลกซ์ออกกำลังกายไม่ต้องเดินจงกรมเดินมองไปมองมาก็ได้มองก้มลงต่ำก็ได้ก็เดินเล่นไปเดินไปเดินกลับแต่มีสติรู้อยู่กับขาที่ก้าวขวาพุทธซ้ายโถ หรือในเวลาใดเราอยู่บ้านว่างอยู่แล้วมันรู้สึกอึดอัดมันรู้สึกโกรธแล้วมันทัน รีบลุกไปเดินเลยไปเดินเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับเดินจนกว่าจะหยุดคิดได้หรือจะตัดอารมณ์ความคิดได้แล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะเมื่อเหนื่อยกลับมาพักแล้วกลับมาดูตัวเองอารมณ์ดับไปแล้ว อย่างน้อยที่สุดเรายังมีวิธีในการดับอารมณ์เหล่านี้ได้แล้วมันจะค่อยสงบลงสงบลงสงบลงรู้ตัวเร็วขึ้นอารมณ์เกิดขึ้นน้อยลง
คุณหมอเขาบอกว่าคุณเล็กอะให้ค่ากับเรื่องความดีความถูกต้องความอะไรมากมากมากกับตัวเองอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบบางคนให้ค่ากับเรื่องอื่นแต่คุณเล็กอะกลับให้ค่ากับเรื่องพวกนี้เยอะ
จริงๆเป็นเรื่องดี
เป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องดีหมออาจจะไม่เข้าใจในมุมนี้ว่าเราควรจะให้ค่าความสำคัญกับความดี แต่การให้ค่าสำคัญกับความดีเราต้องไม่คาดหวัง แต่คุณเล็กคาดหวังไงว่าเราต้องดีตามที่เราคิด
แต่เนี่ยมันก็คิดไม่ได้เหมือนกันว่าเราคาดหวังหรือไม่คาดหวังแต่ต้องอยากให้อาจารย์
นั่นแหละต้องรู้ตัวให้เร็ว ความคาดหวังคือเมื่อเราเห็นแล้วมันทุกข์นั่นแหละคาดหวังแล้ว สมมุติเราเริ่มคิดว่าเฮ้ยเราจะดีอย่างที่เขาคิดหรือเปล่าวะเนี่ยความคาดหวังเกิดทันทีเลย
ใช่ใช่มันจะรู้สึกว่าเราดีขนาดนั้นเลยเหรอ
เราคิดได้เฮ้ยกูดีกูไม่ได้ดีขนาดนั้นมาแต่เขาชมก็รับไว้ไม่เป็นไร ทำแบบพี่เพชรก็ได้ ใครชมอะไรกูรับไว้เลยไม่สนใจไม่แคร์จะดีไม่ดีกูไม่ดีช่างมันแต่กูชมกูรับไว้ก่อน ต้องทำแบบนี้ถูกต้องบางทีเราไม่สนใจเลยเราต้องรับไว้แล้วไม่ต้องคิดเยอะด้วยว่าเราจะดีจริงหรือไม่ดีจริงแต่ในเมื่อคนชมแปลว่าคนเห็น
อ๋อ
ถ้าคนเห็นแม้เราไม่มีแปลว่าอะไรวันหนึ่งเราจะทำให้มันมีตามที่เขาชมได้ แม้วันนี้จะยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่วันหนึ่งมันจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเขาเห็นความดีของเรา แปลว่าเรายังเห็นความดีของตัวเองไม่พอไง คนอื่นเห็นแต่ตัวเองนั้นไม่เห็นเฉยเลยอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วบางทีคนเห็นเราว่าเรามีบุคลิกแบบนี้อย่างสมมุติเห็บตัวนั้นที่มันก่อหัวอาจารย์เมื่อวานเนี่ย ถ้าอาจารย์ไม่เห็นคนอื่นเห็นได้ไหม
ได้
ได้คนอื่นก็เห็นเห็บอาจารย์ได้เพราะมันก่ออยู่บนหัวสมมุติเดินมาเห็นน่ะ อาจารย์เห็บแต่อาจารย์ไม่เห็นน่ะแต่อาจารย์เจ็บเพราะเห็บไหม เจ็บอาจารย์เจ็บแต่อาจารย์ไม่เห็นแล้วอาจารย์ไม่รู้ซ้ำมันคืออะไรแต่มีคนมาชี้อาจารย์เห็นน่ะ อาจารย์ควรขอบคุณเขาไหม
พูด
ควรขอบคุณ เช่นเดียวกันกับอาจารย์น่ะ มีแบบกระจุกผมหนึ่งสมมติกระจุกผมเนี่ยมันเป็นที่นิยมมันฮิตมากเลยแล้วอาจารย์ดันมีเกิดขึ้นตามธรรมชาติเลยโดยที่อาจารย์ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าอันนี้มันเป็นกระแสหรือความสวยงาม แต่ปรากฏว่าชมเฮ้ยอาจารย์มีอันนี้ด้วยเขาบอกว่ามันดีมากเลยนะมันดึงพาวาสนาส่งมากเลยเอาเหรอกูไม่รู้เรื่องเลย มันดีขนาดดีเขาบอกว่าคนมีลักษณะแบบนี้จะเป็นคนดีนะจะประสบความสำเร็จในชีวิตจะเป็นคนที่แบบดีอ่ะเป็นคนคบได้ควรแก่การคบ ฮะกูดีขนาดนั้นเลยเหรอ ดียังไงเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์บอกเลยเราไม่รู้เลยแต่คนบอกแปลว่าคนเห็น แล้วมันเห็นลักษณะอาการของเราเป็นแบบนั้นนั้นในเมื่อเขาเห็นเราก็ต้องปล่อยเขาเห็นแต่เราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปเพราะเราไม่เคยคาดหวังเขา
อย่างเพชรนะเขาชอบพูดใช่ไหมคะว่าเวลาเขานั่งอยู่ในรถแล้วเขาแบบบางทีก็ไปแตะว่าเขาว่าเออแบบอย่าพูดเลยมันไม่ดีแต่เราก็ยังรู้สึกว่ามันสนุกนะคะ <laughs> เข้าใจตัวเองแต่แบบแค่ว่าอาการอย่างเงี้ยมันโอเคไหม
จริงๆเราทำถูกต้องแล้ว การที่เราห้ามคนอื่นเสียจากความบาป แต่เรายังมีจิตใจอยากจะฟังอยู่แต่เราระงับยับยั้งจิตใจตัวเองเพื่อให้ยุติการฟัง
ใช่
นี่เป็นสัตบุรุษเป็นคนดี แต่เราทำไมเราถึงไม่ยอมรับการกระทำดีนี้แม้ความอยากบางทีคนพูดอะไรอาจารย์อยากฟังนะ เนี่ยบางทีอาจารย์ได้ยินเรื่องลูกศิษย์ตัวเองอ่ะอาจารย์อยากฟังนะไม่ใช่ไม่อยากฟัง พี่เพชรพูดอาหารที่โต๊ะกินข้าวเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
อาจารย์ได้ยินนะ
อะไร
ที่พูดเรื่องอะไรอ่ะอาจารย์ได้ยินหมดเลย
จริงเหรออาจารย์
ใช่
สิไม่ได้ว่าอาจารย์นะคะ
รู้ อาจารย์รู้ว่าเราพูดถึงคนอื่นแต่อาจารย์หันควับเลยและจะคิดในใจว่าทำไมต้องพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดี
ไม่มีพูดถึงอาจารย์คนเดียว ฮะ
เรื่องควายควายอ่ะได้พูดไหม
อ๋อ
ใช่ไง
สิทธิ์ยืนอยู่กับปัด เขา ปัดยืนอยู่แบบนี้สิทธิ์ยืนอยู่แบบนี้ก็คุยกันอ๋อเขาก็มองตรงกลางนะไม่ได้มองสิทธิ์ไม่ได้มองปัดนะ ควาย ปัดก็หันควับมาตรงประตูเนี่ยสิทธิ์ก็หันควับ อ๋อก็บอกควาย ก็ไม่มีใครอ่ะควายก็มันตรงกลางเขาไม่ได้มองหน้าใคร ก็ควายไงอ๋อพูดอย่างนั้นบอกอ๋อสิทธิ์ก็บอกว่าควาย
ต้องหูควาย
ทุกคนที่อยู่ในครัวก็ขำกันเอาควายอยู่นี่ เนี่ยควายอยู่นี่
ใช่
แค่นั้นแหละสิทธิ์ไม่ได้ว่าใครนะอาจารย์สิทธิ์ไม่ค่ะ
ใช่ เข้าใจ แล้วเวลาเขาเล่าแบบนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ก็หันควับแล้วก็บอกว่ามันพูดถึงเรื่องอะไร
อ๋อ
อาจารย์อยากฟังไม่อาจารย์สื่อกับว่าอาจารย์อยากฟังว่าเรื่องอะไร แล้วอาจารย์ก็หันกลับไปกินข้าวต่อเพราะรู้สึกว่าเราจะไปยุ่งสารแหนอะไรกับเรื่องของเขา เข้าใจไหมคือเราอยากจะฟังเขาอยากจะฟังเขาพูดแล้วอาจารย์กำลังจะอ้าปากพูดด้วยนะว่าพูดอะไรกัน
อ๋อ
คุยอะไรกัน อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะหันไปแซวว่าเราควรระงับยับยั้งใจตัวเองไว้ที่จะไม่พูดเพราะเราไม่ต้องยุ่งกับเขาเรารู้ไหมว่า เวลาหมีมันขับรถเนี่ยที่อาจารย์เคยเล่าเรื่องบีบแตร
ค่ะ
อาจารย์เคยจะหรือว่าบางทีมันขับซ้ายขับขวาซ้ายขวาบางทีอาจารย์จะพูดกับมันว่าขับรถดีๆหน่อยได้ไหมแบบคุณแก้วชอบพูดกับบุญมีอ่ะ
ค่ะ
เขาชอบแบบเจ้ากี้เจ้าการคนขับรถอ่ะแต่ตัวเองไม่ได้ขับนะประเด็นคือตัวเองไม่ได้รู้บริบทของการขับรถนะในใจอาจารย์คิดอยากจะเจ้ากี้เจ้าการมันแต่อาจารย์ก็พิจารณาในใจว่า เฮ้ยเราจะไปเจ้ากี้เจ้าการเขาทำไม เราไม่รู้บริบทเขาทั้งหมด ทำไมเราต้องไปบังคับเขาว่าต้องขับแบบนั้นต้องขับแบบนี้อย่าไปทำแบบนั้นอย่าไปทำแบบนี้อาจารย์เลยไม่เคยเจ้ากี้เจ้าการเขาในเวลาขับรถเพราะเราไม่รู้บริบทเช่นเดียวกันกับในกรณีคุณเล็กบอกว่าเขามองเรามาแปลว่าเขาเห็น เช่นเดียวกับที่เรามองเขาแปลว่าเราก็เห็นแต่แค่เราไม่พูดแล้วเรายอมรับว่าเขาเป็นของเขาแบบนั้นเช่นเดียวกับการที่เขามองเขาคนอื่นมองเราชมเราแปลว่าเขามองเห็นความดีของเรา แม้จะมากไม่มากแม้เราจะมีไม่มีแต่เขาเห็น ถ้าเราสามารถพูดความชั่วของเราได้ว่าเราไม่ดีจริงเราสามารถบอกได้ แต่ถ้าเราสามารถบอกได้ว่าเราหรือว่าไม่พูดก็เงียบไปให้เขาคิดเอาเองแต่เราไม่เคยไปคาดหวังว่าเขาต้องเห็นว่าเราดีเท่านั้น แต่เราต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าวันหนึ่งเขากลับมาด่าเราว่าไหนว่าเป็นคนดีไง ไม่เห็นจะดีจริงเลยแล้ววันหนึ่งเรามานั่งคิดอุ้ย เนี่ยเราไปทำให้เขาคิดว่าเราเป็นคนดีแต่ความเป็นจริงเราไม่ดีจริงเราก็จะรู้สึกแย่แต่ความเป็นจริงเราสามารถคิดว่ากูไม่เคยพูดเลยนะว่ากูเป็นคนดี กูไม่เคยพูดแม้แต่ครั้งเดียวมึงคิดเอง ดังนั้นการทุกข์นั้นตกอยู่กับใคร เขานะไม่เกี่ยวกับเราเลยเพราะเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราไม่ได้บังคับให้เขาเชื่อหรือไม่เชื่อตามความพอใจของเขาหรือของเรา เพราะฉะนั้นใครอยากจะคิดอะไรเราห้ามเขาคิดไม่ได้
อย่างแบบพูดกับเพชรเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเออมันก็ เราไม่เราเลยแบบเวลาเราห้ามเขาอะแต่เราใจเราก็ไม่เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ มันห้ามจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยมันแต่ มันก็ทำไปอะ
มันเป็นเรื่องดีไงจะถึงบอก
มันเป็นเรื่อง
เราต้องเชื่อเราต้องเข้าใจความดีความชั่วก่อน การกระทำดีเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ชั่วและเป็นเรื่องที่สมควรแก่การทำการห้ามคนอื่นพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่นแม้เราจะอยากฟังแค่ไหนก็ตามนั่นเรียกว่าเรามีขันติบารมี อยากฟังแต่ไม่ฟังไงปฏิเสธแล้วห้ามเขาพูดด้วยนี่เป็นคุณธรรมของสัตบุรุษเป็นคุณธรรมของคนดี
จิตรู้สึกยังไงไม่รู้อาจารย์
รู้สึกชั่วใช่ไหม
ไม่ไป ที่แบบบอกให้อาจารย์ฟังเพราะว่าก็รู้สึกว่าตัวเองก็ดีไม่พอเหมือนกันเนี่ยก็เหมือนแบบ
ไม่มีใครดีพอ แต่ถ้ารอดีพอแล้วค่อยเป็นคนดีจะมีใครเป็นคนดีไหม คนดีมันไม่ได้เป็นในดีดีตุ้มกูเป็นคนดี 100% ไม่มีนะ มันค่อยๆดียิ่งขึ้นไปมีบริษัทไหนตั้งขายวันแรกประสบความสำเร็จรวยเป็นพันล้านหมื่นล้านในวันเดียวไหม ไม่มีคุณเล็กก็เป็นเจ้าของบริษัทเป็นเจ้าของโรงงานใหญ่โตมโหฬารรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้าน
อุ้ยไม่
พอไม่ถึงใช่ไหม <laughs> แต่คำถามคือ ทำไมล่ะ ทำไมเราถึงใช้เวลาในการก่อร่างสร้างตัวจนกว่าจะรวยเป็นร้อยล้านได้มากขนาดนี้ทำไมถึงทำได้คำถาม ใช้เวลาไหมสะสมบ่มเพาะไหมแก้ผิดแก้ถูกไหมกว่าจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับคนเคยชั่วแล้วทำดีหรือคนดีอยู่แล้วแต่จะดียิ่งขึ้นไปมันต้องผ่านการสะสมอบรมบ่มนิสัยแก้ตัวเองแก้ไขแล้วแก้ไขอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่คราววนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย อาจารย์ก็ยังต้องแก้ไขตัวเอง ทุกคนในที่นี้ก็ยังต้องแก้ไขตัวเองนั่นแหละคือเหตุผลที่มีสัมมาสัมพุทธะอุบัติขึ้นในโลกเพื่อให้เราทุกคนได้แก้ไขตัวเอง องคุลิมานฆ่าคนตาย999คนก็ยังต้องแก้ไขตัวเองเพื่อเดินเข้าสู่ความเป็นอริยะบุคคล พระเทวทัตก็ต้องเกิดมาแล้วเวียนตายเวียนเกิดเพื่อแก้ไขตัวเองจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคต สัมมาสัมพุทธะของเราก็ต้องแก้ไขตัวเองก่อนจะตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะก็ทำผิดทำชั่วทำเลวมานับครั้งไม่ถ้วนกว่าจะเป็นสัมมาสัมพุทธะหรือขนสัตว์โลกได้ ไม่มีใคร พ่อแม่อาจารย์กว่าจะเลี้ยงอาจารย์มาถึงทุกวันนี้ได้เขาก็ผิดก็ถูกก็แก้ไขตัวเองกว่าจะดีดังนั้นคนเรามันจะดีขึ้นเรื่อยๆหรือเลวลงเรื่อยๆมันอยู่ที่การกระทำไม่ใช่อยู่ที่ความคิด ต่อให้เราจะคิดว่าเราไม่ได้ดีจริงแต่การกระทำเรามันเห็นว่าดีจริงอ่ะเราก็ต้องยอมรับการกระทำแต่เราไม่เหลิงละหลงละเลงกับมันเพราะฉะนั้นการที่เรามานั่งคิดว่าเราดีจริงๆเหรอนี่เป็นเรื่องของการทบทวนตัวเองเป็นเรื่องที่ดีเป็นคุณธรรม ไม่ควรไปมองเป็นความเห็นผิด ไม่ควรไปมองเป็นความเศร้า
เหมือนมันกวนมันกลายเป็นความลังเลสงสัยในตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดยังไงให้มันแบบมันสบาย
ไม่ต้องคิด
ไม่ต้องคิด
วิธีการคือไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ต้องคิดว่าเราดีหรือไม่ต้องคิดว่าเราเลว เราคิดแค่ว่าก็อนุโมทนากับเขาที่เขาเห็นว่าเราดีแต่ส่วนที่เราไม่ดีเราจะแก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปเพราะหน้าที่ของคนดีคือแก้ไขตัวเองให้ดียิ่งขึ้นไปนี่เรียกว่าสัมมาวายามะความเพียรชอบ ความดีที่ยังไม่เกิด ต้องรีบทำให้เกิดความดีที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้ความดีนั้นเจริญยิ่งขึ้นไป ความชั่วใดที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้นความชั่วใดที่เกิดขึ้นแล้วรีบทำให้เกิดยิ่งยิ่งขึ้นไป เอ้ยไม่ทำให้เกิดขึ้นรีบกำจัดให้หมดขึ้นไป กูไป
เมื่อก่อนก็แบบพวกมดพวกยุงอะไรเงี้ยก็จะฆ่าเหมือนกันแบบตีตบเดี๋ยวถ้าพอได้ฟังอาจารย์เยอะๆก็ไม่ทำแล้วเหมือนกัน
นั่นไงแสดงว่าเรากำลังพัฒนาความดีขึ้นเราเริ่มรู้สึกละอายชั่ว และกลัวต่อความบาปมากขึ้น แปลว่าเรากำลังเดินสู่กระแสชีวิตของคุณธรรมจริยธรรมมันไม่มีใครดี 100% ไม่มีคนที่ดี 100% คือพระอรหันต์ แต่คำถามคือระดับพระอรหันต์ดี 100% คนเกลียดไหม เกลียดพระพุทธเจ้าดี 100% ไหม พระพุทธเจ้ามีข้อบกพร่องผิดพลาดไหมไม่มีเลยแต่พระเทวทัตเกลียดพระพุทธเจ้าไหม เกลียดตามทำลายพระพุทธเจ้าไหม เราห้ามคนอื่นไม่ได้ไง แต่เราห้ามตัวเราเองได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเล็กคิดถูกต้องแล้วไม่ได้ผิดอะไรเลยแต่อย่าไปคิดกดขี่ข่มเหงตัวเองอย่าไปคิดลังเลสงสัยในคุณงามความดีของตัวเองแค่เราไม่ต้องไปยินดีกับมันไม่ต้องไปยินร้ายกับมันแค่เฉยๆกับมันไว้ไม่ต้องไปกังวล เราทำดีเราก็รักษาดีเราทำชั่วเราก็เลิกรักษาความชั่วเพื่อรักษาความดีไว้เริ่มรักษาความชั่วไงเลิกรักษาความชั่ว
ฟังเป็นเริ่ม
เลิกรักษาความเชื่อชั่วเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เหตุปัจจัยที่เราป่วยเป็นซึมเศร้าหรือเพราะเราอะไรเพราะเราไปโฟกัสผิดจุด เราไปคิดจริงๆเราไม่ได้โฟกัสผิดจุดเราไปคิดแต่เราไปใช้วิธีการพิจารณาให้ตัวเองเกิดความเศร้าหมอง เกิดความรู้สึกผิดชอบ จนนำมาซึ่งการที่ดูถูกเหยียดหยามตัวเอง ว่าตัวเองไม่เป็นอย่างที่คนอื่นคิด เรารู้สึกไม่ดีพอมันก็เลยเกิดความกังวล เนี่ยสุดท้ายแล้วเราจะพยายามทำให้ดีขึ้นเป็นเรื่องดี แต่กลับกลายเป็นกดดันตัวเอง แล้วก็คาดหวังว่าคนอื่นต้องมองเราว่าเป็นคนดีอย่างที่เขาชมเท่านั้น ไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นต้องดีแบบที่คนอื่นชมไม่จำเป็นอาจารย์ก็ไม่ได้ดีทุกเรื่องแบบที่คนอื่นชม แต่อาจารย์กำลังจะเดินไปสู่ความดี เรื่องเขาชมไม่ชมไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์อาจารย์จะเดินไปตามความดีของกระแสชีวิตของตัวเอง อาจารย์จะเดินไปตามการความดีตามกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันสุจริตของตัวเองไม่ใช่เพราะเขาชม ไม่ใช่เพราะเขาต้องการให้อาจารย์เป็นแต่อาจารย์เป็นเพราะอาจารย์ต้องการเป็นของตัวอาจารย์เอง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าหูอาจารย์ดีขนาดนี้เลยหูประเสริฐเลิศเลอไม่เกี่ยวอาจารย์รับไว้แต่ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ความดีนี้ไม่ใช่ของอาจารย์ แต่ความดีของอาจารย์คือความดีที่อาจารย์รับรู้และลงมือกระทำด้วยตัวอาจารย์เอง
ก็พยายามคิดเนี่ยแต่ไม่รู้มันจะคิดไปยังไงทางไหนต่อไง
นี่แหละคิดอย่างนี้
ค่ะ
คิดวางเฉยคิดวางอุเบกขาคิดวางตามความเป็นจริงว่าความดีต้องเกิดจากเรา ไม่ใช่ความดีเกิดจากผู้อื่น ดังนั้นผู้อื่นจะชมเชยความดียัดเยียดความดีให้เราแค่ไหนเราวางอุเบกขาวางเฉยเราไม่ยินดีความดีนั้น แต่ความดีใดที่เราสร้างขึ้นเราควรยินดีความดีที่เราสร้างขึ้นแล้วเราเห็นตามความจริง แล้วเราควรชิงชังกับความชั่วที่เราสร้างขึ้นแม้คนอื่นไม่เห็นเราก็ต้องชิงชังกับความชั่วของเราที่เราเห็น เราเอาคำว่าตัวเราเป็นเกณฑ์ อาจารย์ถึงบอกว่าพยายามแก้ไขที่ตัวเองอย่าไปแก้ที่คนอื่นไง นี่แหละวิธีการแก้ไขตัวเองความดีคนอื่นจะชมเราแค่ไหนเราไม่ยินดีกับการชมเชยนั้นแค่อนุโมทนาสาธุยินดีกับใจอันเป็นกุศลของเขาที่เขาคิดกับคนอื่นดี ไม่ต้องมีตัวมีตนว่าเขาชมเชยเราแล้วไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับคำชมเชยนั้นว่าเป็นของเราเพราะมันไม่ใช่ของเราถ้าเราไม่ได้ทำตามความดีนั้นจริงคำชมเชยนั้นไม่ใช่ของเราอยู่แล้ว แต่ถ้าเรากระทำดีในสิ่งใดความดีนั้นย่อมเป็นของเรา
แต่ถ้าเรารู้สึกดีกับสิ่งที่เขาพูดถึงเราดีๆเงี้ยมันผิดไหมคะ
ไม่ผิดแต่เราต้องฝึกทิ้งอารมณ์ เราต้องรู้ละเรารู้สึกว่าเราเหลิงแล้วเรารู้สึกว่าเรามีตัวมีตนในการยินดีกับความดีนี้เราก็ต้องรู้สึกอะไรทิ้งอารมณ์นี้ออกแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันว่าความดีนี้ไม่ใช่ของเราความดีของเราคือสิ่งที่เราลงมือกระทำจริงๆความดีของเราคือเราสามารถละทิ้งอกุศลที่เกิดขึ้นในใจด้วยการมีความหลง ในการที่มีคนเนี่ยชมเชยเยินยอสรรเสริญเราเรากำลังหลงติดกับสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือความไม่ดีถ้าวันหนึ่งเราหลง แล้วเราหลงไหลได้เพื่อกับสิ่งนี้มากๆแล้ววันหนึ่งไม่มีคนชมเราเราจะเฟลไหมหรือถ้ามีคนด่าเราเราจะเฟลไหม เราต้องกลับมารู้ตัวกับตรงนี้ปัจจุบันขณะเนี่ยความดีของเราคือการไม่เอาความดีของคนอื่นมาใส่ใจในความดีของเราความดีของคนอื่นหมายความว่าไม่ใช่การกระทำเขาหมายถึงคำชมเชยของเขาว่าเป็นความดีของเรานี่ไม่ใช่ความดีเรา ความดีเราจะเกิดขึ้นกับเราก็ต่อเมื่อเราลงมือกระทำด้วยกายวาจาใจสุจริตนี่คือของของเรา คนจะชมเราดีเลิศประเสริฐศรีแค่ไหนนั่นไม่ใช่ของเราแต่ของของเราคือประพฤติกายวาจาใจสุจริตนี้คือของเรา เรารับผลจากความดีไม่ใช่เพราะคนอื่นชมเราว่าดีเราจึงรับผลไม่ใช่เรารับผลจากความดีจากกายวาจาใจที่เราประพฤติเราจะรับผลจากการกระทำของเราตรงนี้นี้เรียกว่ากรรม
อาจารย์พี่เป็นเคยอ่านหนังสือแล้วก็เคยฟังพระท่านบอกว่าทำดีอะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่าหลงดีใช่ไหมคะ
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมคะที่อาจารย์กำลังสอนตอนเมื่อกี้
ใช่
ดีแล้วคือมันดีแต่ดีแต่อย่าไปหลงดีใช่ไหมคะ
ที่หลวงพ่อคันหาสอนอาทิตย์ที่ผ่านมานะที่เราไปวัดมา ท่านบอกอย่าหลงดีอย่าติดดีอันนี้อันตรายที่สุดที่คิดว่าตัวเองดีเพราะคำเยินยอสรรเสริญอันนี้อันตรายกับตัวเองเพราะเราจะไม่คิดเปลี่ยนแปลงตัวเอง
แต่คุณเล็กไม่ได้คิดว่าตัวเองดีไงคุณเล็กกลัวระแวงว่ามันดีจริงไหมขนาดนั้น
ใช่ถูกต้อง นั่นแหละถูกต้องเพราะนั้นก็ต้องใช้วิธีการคิดแบบเดียวกันจะว่าเราจะดีจริงไม่ดีจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่นคิด เพราะถ้าคนอื่นจะบอกว่าเราดีแต่เราก็คิดว่าดีจริงเหรอวะ เราจะไม่สนใจคำว่าเพราะเรารู้ว่าเราไม่ดีเราก็คือไม่ดี ถ้าเรารู้ว่าดีเราก็คือดี ดังนั้นเสียงคนอื่นจึงไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตของเราเราต้องให้เสียงคนอื่นไม่มีผล คำชมคำด่าต้องไม่มีผลกับเรา
ยากมากนะคะเนี่ย
นั่นแหละมันถึงต้องฝึกไง
ใช่
อาจารย์ถึงบอกว่าทุกอย่างมันต้องผ่านการฝึกฝนบุคคลฝึกฝนอบรมมาด้วยดีบุคคลนั้นย่อมได้ปัญญาเพราะฉะนั้นคนฟังด้วยดีแล้วต้องนำไปฝึกประพฤติด้วยนะฟังอย่างเดียวแต่ไม่พฤติปฏิบัติมันย่อมไม่ได้ปัญญามันย่อมไม่ได้ฝึกฝนอบรมตัวเองมันย่อมไม่ได้ผลจากการฝึกนั้น
แต่คิดว่าแบบก็ทำได้ทีละนิดละหน่อยนะคะหมายถึงว่าทุกวันนี้
ดีกว่าไม่ได้ทำเลย
ใช่ค่ะแบบจากที่เคยเหมือนคิดว่าไอ้การฆ่ามดฆ่ายุงมันเป็นเรื่องเล็กน้อยอะค่ะก็เลยแบบพอฟังอาจารย์พูดก็บาปเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยก็เลยแบบพยายามไม่ทำในสิ่งพวกนี้ ค่ะ
นั่นแหละค่อยๆคิดไปค่อยๆพิจารณาไปค่อยๆลดละเลิกไปทุกอย่างมันจะเข้าลูปเข้ารูปเข้ารอยไม่มีอะไรทำได้เสร็จในวันเดียวมันต้องค่อยๆฝึกฝนอบรมไปทีละนิด ค่อยๆขัดเกลาแก้ไขไปทีละนิดมีความเพียรมากยิ่งสำเร็จเร็วมีความเพียรน้อยยิ่งสำเร็จช้า เพราะฉะนั้นอาการความรู้สึกที่เกิดขึ้นเรามีความเพียรในการละมันมากเท่าไหร่เรายิ่งมีความสุขกับมันเร็วเท่านั้นเรามีความเพียรในการละมันช้าเท่าไหร่เรายิ่งมีความทุกข์กับมันยาวนานขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นกูก็ต้องรีบเร่งในการฝึกตัวเอง ทุกคนพวกมึงฝากด้วยร้านอาหารคนตื่นธรรมครัวตื่นธรรมนี่ทุกอย่างเลยสินค้าทุกอย่างน้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ มะม่วงอบแห้งคางกุ้งทอดกรอบหนังไก่ทอดกรอบมะม่วงอบแห้ง3รสชาตินะทุกคนพริกเกลือกะปิ original แล้วก็หมูทอด2รสชาติ เค็มนัวกับหวานกลมกล่อม500 กรัมทุกอย่างตอนนี้เรามีขายใน Shopee แล้วนะทุกคนฝากกดไว้ที่ลิงก์ Shopee ข้างล่างนี้ด้วยใครยังไม่รู้ช่องทางในการจัดจำหน่ายลิงก์ Shopee มีคูปองมีส่วนลดมีโค้ดเยอะมากให้พยายามช่วยกันไปซื้อที่ Shopee เยอะมีส่วนลดเยอะเวลามีอะไรก็ฝากเอาไปปักฝากเอาไปขายไปกินคอมมิชชั่นอะไรไปแล้วอย่าลืมเสื้อยืดคนตื่นธรรมเสื้อยืดคนตื่นธรรมกระเป๋าผ้าคนตื่นธรรมเสื้อโปโลคนตื่นธรรมมีในตะกร้าทั้งหมดเลยกดที่ลิงก์ Shopee กดที่ลิงก์ Shopee อย่าลืมกดนะจ๊ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องนี้ด้วย คนตื่นธรรมช่อง YouTube ทุกคนฝากกดติดตามไว้ตอนนี้เรากำลังจะใช้ประโยชน์จาก YouTube จะได้เป็นประโยชน์ในการเผยแพร่พระศาสนาต่อไป ลิงก์ข้างล่าง ลิงก์ Shopee กดได้เลยมีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมาย ฝากทุกคนกดซื้อสินค้าคนตื่นธรรมด้วยจ้ะ